หนึ่ง หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะขอเช็คดูแล้วกันนะ หลับตานะอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสสโนจตุมหาราชิกายะขมันตาวัตตะปุริโตเวสะภุสะพุทธังอพุทโธทเวสสโนนะโมพุทธายะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังกายสัง นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายกุปริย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 ุ เวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังจับเลยสักขะทาจับเลยโอ้โหมันจะจับเลย เวสหัวเราะเขานักสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาไปซะมึง สักขะทาวุธังเวสะไป มึงจะมาอยู่กับทำไมฮะไปรับอะไรมาเนี่ยฮะสักขะทาวุธังมึงอยู่ที่นี่ทำไมไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปนี่กูเอาจริงแล้วกูไม่ลามกูไม่ไอ้นี่ละสักขะทาวุธังสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะไปซะให้พวกขันผีรับมาเนี่ยสักขะทาวุธังหลุดออกไปหลุดออกมาจากล่างนี่สักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะสะภุสะหลุดไปออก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 ไปเลยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ วุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปซะได้พวกขันผีขันพานผีอะไรเงี้ยเนี่ยหลุดออกไปซะเสื่อมไปสักขะทาวุธัง สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะ
โอ๊ย โอ๊ย
เวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ๊ย โอ๊ย
สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปหลุดไปสักขะทาวุธ
โอ๊ย โอ๊ย
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
สะภุสะเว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 สะภุสะ
โอ๊ย โอ๊ย ตาเจ็บโอ๊ย
เป็นไงเจ็บไหมมึง ไอสัตว์ร้องเป็นหนังเอ็กเลยมึงไอ้เหี้ย
โอ๊ยเจ็บอาจารย์เจ็บ
ไอ้เหี้ย ไอชิบหายไปรับผีมาที่หลังมึงเข็ดยัง นะตอนนี้ขันยังอยู่ไหม
ลอยไปแล้ว
ไปซะนะไปซะนะไปให้หมด
โอ๊ย อาจารย์เจ็บ
ไปให้สุดท้ายเลย
เกาะบ่าอาจารย์
ตอนไหนเกาะไหน
เจ็บบ่า
เก็บบ่าก็เขากดอยู่ไอ้เหี้ยก็เจ็บบ่าเดี๋ยวชิบหาย
เจ็บไปหมดเลยข้างหลังอาจารย์
เจ็บเลย สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเว
โอ๊ย อาจารย์ข้างหลังก่อนได้ไหมเจ็บอ่ะ
โอ้โห มึงอย่าสำออยไอ้เหี้ย มึงนี่ แหมมึงดูเขาหัวเราะคิกคิกคิกมึงเป็นใครมึงเป็นใครไอสัตว์ทีนี้เป็นมึงบ้างเนี่ย
โอ๊ย
เวสะ
โอ๊ย
ไปกลับบ้านไปแล้วไอ้เหี้ย ไป
เจ็บบ่าอาจารย์
มานี่มา เวลาไอ้นี่ปั๊บโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยดูเขาอะ ไป มาหันหลังมานี่
โอ้ยระบมหมดเลย
หันมานี่นี่รู้ยังว่ามีดเป็นไงบ้าง รู้ไหมบางคนกลัวมีดเล่มนี้โคตรกลัวเลยขี้แตกเยี่ยวแตกเลยบอกกูหายกูรีบหายเลยอะเจอมีดเล่มนี้เข้าไปอะ ตรงไหน
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ไม่ลงไปไหน ข้างบนเลยคะ
นั่งไล่บล็อกเอาบล็อกไป ไม่ดูเลยไอ้เหี้ยเพจกูนี่ไม่สมาชิกแค่1,000 คนนะไอ้สัตว์เกือบ600,000นี่หายแค่เหลือแค่ไม่ถึงหมื่นก็ครบ600,000 คนแล้ว
โอ๊ย
สะภุ
โอ๊ย
สะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะไงเจ็บไหม
อยู่ตรงนี้
เหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย หันหน้าไปทางจิตนู้นขวามือ เวสะภุสะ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  สะภุสะรับนักขันผีเนี่ย สะภุสะน้ำ มึงนี่สำออยจริงไอ้เหี้ยสะภุสะเวสะภุสะเอาตรงไหนอีกว่ามานี่ เวสะภุสะเวสะภุสะตรงไหนอีก ไหน
ขออาจารย์
พอไหม
ถูกขอ
เออ ไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรวะกู เลี้ยงกุมารไว้ด้วยวะไอ้เหี้ยไป ฮะโถ่ไอ้เหี้ยไม่บอกกูไอ้ชิบหายให้กูตีตั้งนานไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยมึงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่บอกว่าเลี้ยงกุมารทองไป เชิญ
มีค่ะที่บ้าน
นั่นไอ้เหี้ยมึง
แต่ว่าให้เขาไปแล้วอาจารย์
ไปคุยไอ้นู่นไปไอ้เหี้ยกุมารทองมึงคุยไอ้ขวามึงไปไปนั่งคุยไปเหี้ยกูว่าแล้วยังไม่บอกกู มึงนี่
มีค่ะแต่ว่าให้เขาไปแล้วอาจารย์แล้ว
ค่อยเขาแต่ว่าไปแต่ล่างไอ้ตัวเขาอยู่เนี่ยไป
เหรอคะ ทำไงอาจารย์
มึงก็ไปหาหุ่นมาดิไอ้ห่าบอกมาอยู่เหมือนเดิมแหละมึงไม่ต้องมานั่งเกาะมึงมึงก็เกาะมึงนั่นแหละ
อยู่
รู้ป่ะ
อยู่ขึ้นร้อนเข้าไป
ดับอีกแล้ว
ได้
ดับยัง
อ๋อ
ยัง
อย่างมันขึ้นเนี่ยโทรศัพท์ร้อนเกินไปลองอ่านเนี่ย
ก็ไม่อยู่กับหนูใช่ไหมอาจารย์ต้องเอาหุ่น
มาไม่ได้ อ๋อ
ตกลงแค่ก็ตกลงกันก่อนก็ตกลง